สารคดีเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เรื่อง ธรรมิกมหาราชาธิราชเจ้า 60 ปีแห่งการครองสิริราชสมบัติ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราชนั้น ยาวนานเกินพอที่จะสรุปได้แล้วว่า หนทางสู่การเป็นพระมหากษัตริย์ที่ดี คือหนทางสายเดียวกับการปฏิบัติธรรมอันอุกฤษ ในปีพุทธศักราช 2489 เจ้าชายหนุ่มพระชันษา 19 ปี เสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติ หลังจากนั้น 4 ปี มีพระราชพิธีบรมราชาภิเษก โดยมีพระปฐมบรมราชโองการสั้นๆว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม 60 ปีที่ผ่านมา คนในแผ่นดินนี้ล้วนประจักษ์แก่ใจตนเองแล้วว่า ทรงรักษาสัจจะนั้นไว้ได้โดยอย่างมั่นคง และการครองราชสมบัติของพระองค์ได้นำมาซึ่งประโยชน์สุขของชาวสยามอเนกอนันต์ แต่หากไม่คิดเอาแต่ได้พึ่งพระบารมีจนกลายเป็นความเคยชิน หันมาพิจารณาใคร่ครวญให้ละเอียดแล้วจะพบว่าการอุทิศพระองค์เยี่ยงนี้เป็นเรื่องอัศจรรย์โดยแท้ ทำไมยุวกษัตริย์ที่ทรงครองราชย์ด้วยพระชนมพรรษาเพียง 19 พรรษา จึงตรัสว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เจ้าชายหนุ่มผู้ใช้ชีวิตและทรงรับการถวายการอบรมแบบตะวันตก ตั้งแต่พระชันษาได้ 5 ปี ก่อนจะเสด็จนิวัตกลับพระนคร เมื่อพระชันษาได้ 18 ปี ซ้ำหลังจากเสด็จขึ้นครองราชสมบัติแล้ว ยังต้องไปประทับที่เมืองนอกเพื่อรับการถวายการศึกษาอีกนั้น น่าจะมีความคิดความเชื่อแบบตะวันตก แต่เพราะการอภิบาลและการอบรมของสมเด็จพระราชชนนี จึงเป็นบุญของประเทศไทยที่ได้พระมหากษัตริย์ที่ประเสริฐมาสู่แผ่นดิน เมื่อพระโอรสและพระธิดายังทรงพระเยาว์นั้น สมเด็จพระราชชนนีทรงสอนให้ทรงนับถือพระรัตนตรัย ให้ทุกพระองค์ทรงอธิษฐานหรือตั้งพระราชหฤทัยรำลึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ทรงอธิบายง่ายๆให้รู้จักการบำเพ็ญทาน คือการเอื้อเฟื้อเสียสละแก่คนที่ควรเอื้อเฟื้อช่วยเหลือ ทรงอธิบายให้เห็นว่าทำไมควรช่วยเหลือเขา การทรงปลูกฝังด้วยวิธีการดังนี้นับเป็นการปลูกฝังคุณธรรมและความมีเหตุผลไปพร้อมกัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้มีอิทธิพลอย่างยิ่งต่อพระนิสัยของพระโอรสและพระธิดาทุกพระองค์ โดยเฉพาะพระโอรสทั้งสองพระองค์ ซึ่งในกาลต่อมาต้องแบกรับพระราชภาระอันหนักยิ่งในฐานะขององค์พระประมุขแห่งชาติไทย ต้องไม่ลืมว่า สมเด็จพระราชชนนีนั้น มิได้ทรงสนพระทัยธรรมะแต่เพียงในระดับศีลธรรมเท่านั้น หากแต่ทรงปฏิบัติธรรม ทรงเรียนภาษาบาลี ทรงประทับพระราชหฤทัยในธรรมรสหนังสือมิลินทปัญหา ทรงอาราธนาสมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบัน ให้ทรงเรียบเรียงคำสอนเรื่องพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนอะไร เพื่ออธิบายคำสอนทางพุทธศาสนาอย่างครบถ้วนเพื่อพระราชทานแก่ประชาชนและคนต่างชาติ อาจจะกล่าวได้ว่าความใฝ่ในพระธรรมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น ทรงได้รับการปลูกฝังมาจากสมเด็จพระราชชนนี และไม่ต้องสงสัยเลยว่าความเจริญในธรรมนี้ได้สืบทอดมาสู่พระราชปิโยรสหรือไม่ ทรงพระผนวด และพระราชอุปชายาจารย์ 10 ปีหลังขึ้นเสด็จครองราชสมบัติในปีพุทธศักราช 2499 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระผนวดณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม แล้วทรงจำพรรษาณวัดบวรนิเวศวิหาร โดยมีสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์หม่อมราชวงศ์ชื่นนพวงศ์ทรงเป็นพระอุปัชฌาย์พระราชดำรัสแก่ปวงชนชาวไทยถึงมูลเหตุพระราชประสงค์แห่งการเสด็จออกผนวดในครั้งนั้น ได้สะท้อนถึงพระราชดำริและความเชื่อส่วนพระองค์ได้อย่างชัดแจ้งว่า พระพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติไทยเรานั้นตามความที่ได้รับอบรมมาก็ดีตามความศรัทธาเชื่อถือส่วนตัวข้าพเจ้าก็ดี เห็นเป็นศาสนาที่ดีศาสนาหนึ่ง มีคำสั่งสอนให้คนปฏิบัติตนเป็นคนดี ทั้งเพียบพร้อมด้วยบรรดาสัจธรรมอันชอบด้วยเหตุผลน่าเลื่อมใสยิ่งนักถ้าโอกาสอำนวยก็น่าจะได้อุปสมบท ในบวรพุทธศาสนาตามพระราชประเพณีสักเวลาหนึ่งซึ่งจะเป็นทางสนองพระเดชพระคุณพระราชบุพการีตามคตินิยมอีกสูตรหนึ่งด้วย และนับตั้งแต่ข้าพเจ้าขึ้นครองราชย์สืบสันตติวงศ์มาเป็นเวลาช้านานพอสมควรแล้ว น่าจะเป็นโอกาสที่จะทำความตั้งใจไว้นั้นได้แล้วประการหนึ่งอันหนึ่งการที่สมเด็จพระสังฆราชซึ่งทรงมีพระคุณูปการในส่วนตัวข้าพเจ้าได้หายประชวรในครั้งหลังนี้ ก็ให้เกิดความปีติยินดีแก่ข้าพเจ้าเป็นอันมาก มาคำนึงดูเห็นว่า ถ้าในการที่ข้าพเจ้าจะอุปสมบทนี้ได้พระองค์ท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ด้วยแล้ว ก็จะเป็นการแสดงออกซึ่งความศรัทธาเคารพของข้าพเจ้า ที่มีอยู่ในพระองค์ท่านได้อย่างเหมาะสมด้วยอีกประการหนึ่ง อาศัยเหตุเหล่านี้จึงได้ตกลงใจที่จะอุปสมบท ก่อนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงพระผนวชนั้น สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ทรงประชวรหนักมาก สุดความสามารถของแพทย์จะเยียวยา เมื่อมีผู้นำความขึ้นกราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก่อนที่จะเสด็จไปทรงเยี่ยมพระอาการของสมเด็จพระสังฆราชเจ้า ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ได้ทรงจุดธูปเทียนสักการะ พระป้ายบรรจุพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมกับการทรงอธิษฐานโดยตั้งพระราชหฤทัยว่า ถ้าสมเด็จพระสังฆราชเจ้าพระองค์นี้สิ้นพระชนม์ก็จะไม่ทรงผนวช จะทรงผนวชโดยทรงมีสมเด็จพระสังฆราชเจ้าพระองค์นี้เป็นพระราชอุปัชฌายาจารย์เท่านั้น ด้วยอำนาจแห่งสัตยาธิฐาน หรือด้วยอำนาจแห่งกตเวทิตาคุณ เพราะทรงเห็นว่า สมเด็จพระสังฆราชเจ้าทรงมีคุณูปการแก่พระองค์อย่างยิ่ง หรือด้วยเดชแห่งพระบารมีของสองพระองค์ที่สุดจะทราบได้เป็นที่ประหลาดว่า พระอาการของสมเด็จพระสังฆราชเจ้าที่เพียบหนักนั้น กลับทุเลาลงกระทั่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระผนวชเสร็จเรียบร้อยแล้ว สมเด็จพระสังฆราชเจ้าจึงสิ้นพระชนม์ และเป็นการสิ้นพระชนม์เฉพาะพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเสด็จไปประทับที่หน้าแท่นพระบรรทมโดยตลอด อัฏฐังคิกมัค ในระหว่างทรงพระผนวชนั้น สมเด็จพระสังฆราชเจ้าทรงจัดพระเถระชั้นผู้ใหญ่ ซึ่งทรงคุณธรรมมาถวายธรรมบรรยายหลายรูป อาทิ